ทีนี้ผมว่าผมเคยพูดเรื่องกราฟนี้ไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ผมน่าจะยังไม่เคยพูดก็คือเรื่องของที่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของเออความเร็วของไอ้คลื่นนี้ นึกภาพว่าเราเดินทางจาก A ไปสู่โซน B แล้วก็ไปสู่โซน C ใช่ไหม ทีนี้ ถ้าเรานึกภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับสถานะของจุด A มันอยู่ประมาณนี้ นี่คือสมมตินะ แล้ว จากจุด A ไปสู่จุด B เนี่ยมันเหมือนไปอยู่สถานะนี้ แล้วจุด B ไปจุด C เนี่ยก็ไปอยู่สถานะหนึ่ง ซึ่ง ก็ให้นึกภาพประมาณว่าเหมือนกับแบบ A อาจจะแบบขับมาประมาณแบบ flow ประมาณนึงก็ดีๆอยู่ ได้อยู่ก็โดนขัดใช่ไหมโดนขัดมันก็เลยไปอยู่สถานะ B มันก็จะมี flow ต่ำลงหน่อย แล้วก็เริ่ม เริ่มเข้าสู่ ความหนาแน่นของรถที่ ต้องขอย้ำนิดนึงว่าความหนาแน่นในที่นี้คือหมายถึงว่าเป็น vehicle ต่อ ก็คือจำนวนคันต่อต่อกิโลเมตรนั่นเอง จริงๆจะเขียนเป็น